ยายพามาสำรวจน้ำ น้ำท่วม ยายสิพามาสำรวจ พู้น ยายพามาสำรวจเบิ่งน้ำท่วมข้าวเพิ่นพี่น้องเอ้ย คือเป็นตาสิโตนแต่ห่ามันตายลงมานี่ ห่ามันข้าวตาย ห่ามันท่วมหลายมื้อนี่ สิโตนพี่น้องเนาะ เฮ็ดมาซั่วสิได้กินข้าวกินน้ำ เฮ็ดมายากแล้ว ฝนก็มาตก ตกมาหลายก็ท่วม เบิ่งแหน่ หั่นล่ะ ยายก็ยังบอกอยู่ว่ายายสิพามาเบิ่ง มาสำรวจ <laughs> มาสำรวจ บ่แม่นหัวเราะเยาะเด้ สงสารเพิ่นอยู่เด้ ผู้นาเพิ่นน้ำท่วมน่ะ ยังว่า แต่สิโตนท่วมไปหลาย พุ้น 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 โนนบ้านเพิ่นน่ะ โนนบ้านเพิ่นน่ะพี่น้อง ทางพุ้นไกลๆ ไป ก็บ่ไกลดอก แต่ว่ายายมายืนอยู่ข้างทางนี่ ยายก็บ่กล้าย่างไปไกล เสียงหยังล่ะหั่นน่ะ คือไหลตามๆ จั่งซั้น โอ้ ยายข้ามทางพาไปเบิ่งก่อนเด้อ โอ้ มันเป็นท่อลอด ท่อลอด มันเป็นท่อลอดใต้พื้นพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ท่อลอดใต้พื้น แม่นระบายได้มันก็บ่ทันดอก เบิ่ง ฟังเสียงน้ำ ฟังเสียงน้ำ ข้างทางเพิ่นปลูกไว้ ต้นกล้วยเพิ่นปลูกไว้ข้างทาง ก็งามเนาะพี่น้องเนาะ ล่ะ บ้านยายเด้นี่ บ้านเกิดยาย ยายพามาเบิ่ง ยายพามาเบิ่ง น้ำท่วม ฝั่งทางนี้บ่ทันได้ท่วมหลาย ฝั่งทางนี้บ่ทันได้ท่วมหลาย มันเป็นถนนกั้น เป็นถนนกั้น มันก็ระบายลงไป แต่ทางนี้ติพี่น้องเอ้ย แต่ทางนี้ติ เบิ่งเอาแหน่ น้ำ เหลียวบ่เห็นข้าว มองบ่เห็นข้าวเลย เฮ็ดจั่งใดล่ะ พุ้น เหลียวเบิ่งฟ้าว่าซั่นก็มืดมาคือเก่า บ่ทันได้เซาตกง่ายเด้นี่พี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่งฟ้า ฟ้าก็มืด เดี๋ยวนี้ก็ยังตกรินเด้นี่ ยังตกริน โอ้ เบิ่งยายได้กางร่มเบิ่ง ฝน ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่ ฝนก็ยังตกอยู่ มาสำรวจน้ำ นักสำรวจ เอาภาพน้ำท่วมให้พี่น้องเบิ่ง อีโตนพี่น้อง ผู้ใดเพิ่นนาน้ำท่วม